จริงๆก็สวยนะ prophet
โอ้ตัวตัวตัวนี้สวยตัวนี้ถือว่าเป็น
เท่ดิ
ultimate ตันรุ่นแรกที่สวย
อืมแต่ว่า
เอา ultimate ultimate ตันรุ่นหลังไม่สวยนะเพราะว่ามันเอฟเฟกต์ของมันออกแค่ชิ้นสองชิ้นเองเนาะ
อืมมันเป็นพวกเขาเรียกนะอวตาร item ปะ item อวตาร
อ่ะเป็น ultimate item แล้วก็เลเวลด้วย
โหย
ไม่เป็นไรไม่น่าตาย
อ๋อได้เฉย
หน้าที่มึงทำงานเอาไว้แหลก
เออแหลกแหลกแหลกจริงๆแหลกจริงๆ เอ้ยเกือบตาย
มึงแหลกมากอ่ะ
กูก็แหลก
เหี้ยแหลกมากอ่ะ
กูแหลกกับมึงกันแหละ
คือแบบ โอ้โหมีคนนึงอ่ะปิงร้อยสามสิบสี่
เออมาจากไหน <laughs> มันต้องมา
ก็ใช่ไงมันมันมาจากต่างประเทศแน่เลยอ่ะปิงร้อยสามสิบสี่
อ่า
ปิงเยอะเกินไป
โอเคได้เวลาสะสมบิงแล้ว พี เค แล้ว อ๋อเท้าแดงพอ
ถ่ายเลย
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
กูสิง กูช่วยมึงอยู่ระวังระวังระวัง
ถอยละถอยยาวละ
ข้างหลังเต้ยข้างหลัง
มามาเลย โอ้ได้ด้วย
ฮิวมูเลชันด้วยนะครับ แหมนำมาทันกูอีดอก
<laughs> โซโซอยู่ปะวะเออโซอยู่ดีวะ
เนี่ยถ่ายเลย
โอ้ยเชี่ยโดนดูด กด เองจะลองดีกับข้าเลย เฮ้ยยาวไปเปล่าเว้ย อ่า โอ้ prophet ครับ prophet เอาไง prophet อือหือหลบได้
กูไม่กะโหลกกะลานะครับเต้ย
อ่าโดนละ เวรกรรมโทษ ได้ครับ กูได้บิงละ
ได้เลยละโอ้ดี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 
ตะกี้ไล่ <laughs> ไล่ใช้ skill ulti ไปเลย โอ้โห ไปไกลชิบเป่ง ขอหน่อยเออ
โอ้โหหน้าตายังเลยอ่ะ
ตาย <laughs> โอ้แต่ละคน อ้าวแม่พระแม่พระ
มันใส่ปีกให้ตัวเองอยู่เมื่อกี้
อ๋อ โอ้ โอ้
มันใส่ปีกไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย เจ๋ง หมากัดเรียบร้อยโซติดกู อ่อนตลอด กูหนาครับกูหนา <laughs> มึงอยู่หลังกู เออ
ใส่เลย
มันกูไม่มานะ
โอ้โหโซตีแรง ตีนี้จ้านิฟอร่าจ้าตีแรงกว่า
โอ้โหดูนี่ดูมาดูมา บัฟหมดตาย <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ เออไม่รอดแล้วกู โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไปยังอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเคคุ้มอยู่ มองตาข้าซะ ไปไหน ไปไหน <laughs> โอ้ มองตาข้าซะ มองตาข้าซะ อืม โอ้สัตว์
มึงรีบจบเหอะจริง
รู้แล้ว
กูรู้สึกว่า
มันเริ่มหนาขึ้นแล้ว
ไอ้นี่ละ มันเกิดกันแล้วไงมันเป็น carry ไงมันเป็น carry เยอะ
อือหือ อือหือ กูนี่ตลอด กูคนเดียวเลย Legendary โอเค รีบจบ <laughs> นี่คือ นี่รีบรีบจบมากๆเลยนะเนี่ย มีคนมาลงมาด้วยวะ ตีต่อไปตีต่อไป ไม่ต้องสนใจ
เต้ยทีละไปเต้ย
มันทำมันทำอะไรกูไม่ได้เลยอ่ะ
เต้ย
<laughs> มันทำอะไรกูไม่ได้เลย
โอ้เต้ยโคตรถึกอะ
กูออกไอคอนด้วย
ไปดีแล้ว
เออมันเปลี่ยนเครื่องก่อนปะ